หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าตัว Adobe XD นะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรแล้วก็ติดตั้งอะไรยังไงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาจะทำนะครับ มาเริ่มต้นทำในการออกแบบตัวหน้าเว็บไซต์นะครับ เวลาเราทำงานกับลูกค้าเนี่ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเท้าความให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มตัวออกแบบหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เวลาเราจะออกแบบหรือทำเว็บไซต์เนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องออกแบบก่อน เหมือนเราสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับ สร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราก็ต้องมีการคุยถูกไหมครับ กว่าเราจะสร้างบ้านในหนึ่งหลังเนี่ยยิ่งบ้านราคาแพงเนี่ยกว่าจะสร้างเสร็จหรือว่าออกแบบในการสร้างเสร็จบอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะครับ ว่าหน้าบ้านต้องเป็นอย่างนั้น หลังบ้านต้องเป็นแบบนี้ กระเบื้องต้องเป็นแบบนั้น ดาดฟ้าหลังคาต้องเป็นแบบนั้น สีโอ้มัน detail อะไรเยอะแยะมากมาย มันก็พอๆกับการทำเว็บไซต์แหละครับ การทำเว็บไซต์เนี่ยลูกค้าเนี่ยจะมาถามว่าเฮ้ยเว็บไซต์เนี่ยราคาเท่าไหร่ เราไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าเว็บไซต์มันราคาเท่าไหร่ เราอาจจะมีตั้งตั้งเป้าหรือว่าตั้งธงไว้ได้เลยว่าอ่าเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ฟังก์ชันแบบนั้นฟังก์ชันแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างบ้านแหละนะครับ การทำออกแบบเนี่ยหรือทำอะไรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียนโปรแกรมหรือเขียนเว็บไซต์เนี่ยมันก็ต้องมีพิมพ์เขียวเหมือนสร้างบ้านครับ ต้องมีโครงร่าง มีสร้าง มีแบบ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทำเว็บไซต์ลูกค้าไปเนี่ยไม่มีแบบ ลูกค้าบอกเออทำไปเลยทำไปเถอะ เอาแบบไหนก็ได้ ขอให้มันใช้งานได้ โอเค ถ้าลูกค้าพูดอย่างนี้แล้วมันทำแล้วมันจบ มันก็จบ มันก็จบ มันก็จบนะ มันก็มีปัญหาอะไรมันก็จบ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเออทำไปเถอะทำยังไงก็ได้ แต่พอทำเสร็จมาแล้ว ไม่เอา นี่ถือว่าเราต้องทำให้เขาใหม่นะ เพราะว่าเราไม่มีแบบให้เขาตั้งแต่แรกนะ ไม่มีแบบให้เขาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเราเจอลูกค้าประเภทแบบอ่ะทำไปเลยนะ อย่างที่บอกนะ ถ้าเขาเอานะ ไม่เรื่องมากมันก็จบ แต่เขาไม่เอาขึ้นมาเนี่ย มันไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมีการออกแบบหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพื่อให้อ่ะเป็นมาตรฐานเลยคุณจ้างผมเนี่ย หน้าแรกหน้าตาแบบนี้ เมนูแบบนั้น แบนเนอร์แบบนี้ ข้างบนแบบนั้น ข้างล่างแบบนี้ อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยแหละครับ สาเหตุที่ต้องมีการออกแบบหน้าตาก่อน ไม่งั้นอ่ะ ไม่จบนะ สมัยนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในการออกแบบหน้าเว็บไซต์เนี่ยหรือว่าแม้แต่จะออกแบบ แค่ป้ายโฆษณา ใบละสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ย นะครับก็ต้องมีหลักฐานในการคุยต้องมีหลักฐานในการออกแบบนะเพราะว่ามัน อย่างที่บอกอะนะครับ สมัยนี้เนี่ยไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับมันต้องมีหลักฐานต้องมีอะไรชี้ชัดนะครับว่าเฮ้ยเราจะเอาแบบนั้นเราจะแบบนี้มันไม่เหมือนการซื้อรถ ซื้อรถเนี่ยเขาผลิตมาแล้ว นะว่าแบบนี้ นะ หรือว่าเราอ่ะจะออกแบบจากโปรแกรม Adobe XD หรือ Photoshop อะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกแบบหน้าเว็บไซต์ไว้เลย นะแต่มันจะเสียเวลาเราในการออกแบบถ้าเราออกแบบไว้สักสิบเว็บเลยสิบแบบเลยแต่ลูกค้าไม่เอาสักแบบเนี่ย เราก็จะเหนื่อยฟรีนะครับก็จะเหนื่อยฟรีแต่ถามว่ามันก็มีไหมที่ลูกค้าที่เอามันมี นะมันมีอยู่แล้วลูกค้าที่เอาในแบบที่เราออกแบบไว้แล้วมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสังเกตได้เลยว่าคนสร้างบ้าน คนที่สร้างบ้านคนที่ออกแบบห้องน้ำออกแบบห้องนอนออกแบบห้องนั่งเล่น ออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะออกแบบไว้เลยนะครับ ก็ต้องเสียเวลาหน่อยนะครับเสียเวลายอมเสียเวลาในการออกแบบไว้เลย นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ออกแบบเว็บไซต์เหมือนกันนะออกแบบไว้เลยว่าถ้าคุณเอาเว็บขายของหน้าตาแบบนี้ถ้าคุณเอาเว็บเรียนออนไลน์เอาหน้าตาแบบนี้ถ้าคุณเอาเว็บบริษัทหน้าตาแบบนี้ นะครับถ้าเขาจะเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยก็ไปเปลี่ยนแค่บางจุดนะเราออกแบบหน้าตาเราไว้เลย ถามว่ามันจะเสียเวลาเราไหมบอกเลยว่าเสียเวลาเราโคตรๆนะครับแต่มันจะง่ายต่อการทำงาน แต่ถ้าลูกค้าต้องการให้ออกแบบใหม่หมดเลยเนี่ยก็ ก็เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ไปเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นการเกริ่นนำก่อนนะที่เราจะเข้าไปสู่ ในการทำ ออกแบบหน้าเว็บไซต์โดยใช้ Adobe XD นะไม่งั้นเนี่ยถ้าใครไม่รู้เลยเนี่ยมันถึงมาถึงมาเรียนเลยเนี่ย ก็จะงงว่าเฮ้ยเราจะออกแบบทำไมวะถ้าเราจะทำเว็บไซต์เราก็ทำไปเลยดิ เสียเวลาออกแบบ นะ โอเคนะครับการออกแบบเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราออกแบบไปแล้วเนี่ย เวลาเราลงทำมือทำงานเนี่ยลงมือจริงเนี่ยนะครับมันจะเร็ว นะมันจะเร็ว ลองสังเกตเลยถ้าถ้าจบคอร์สนี้เราลองทำเว็บไซต์เนี่ย ถ้าลองทำจาก Adobe XD ไว้ก่อนเนี่ยแล้วไปทำงานจริงบอกเลยว่าทำงานจริงก็จะเร็วนะจะเร็วกว่าเดิม โอเคนะครับก็ แนะนำนะเกินเพียงเท่านี้